สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายรัชพลชี้สาวร่วมรถเสี่ยZ4 ผิดฐานยุยงหรือไม่หลังเชียร์ซิ่งเลยกลายเป็นประเด็นที่สังคมจับตามองอย่างใกล้ชิดหลังจากอุบัติเหตุสลดเก๋งสปอร์ต บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี โฟร์ เหินข้ามเกาะกลางถนนชนเก๋งสวิฟดับสองรายและเสี่ยZ4 ก็ดับเช่นเดียวกันเหลือสาวร่วมทางที่บาดเจ็บรักษาตัวในโรงพยาบาลซึ่งก่อนหน้านี้พบว่ามีการไลฟ์สดระหว่างรถอยู่บนเขาพร้อมมีการเชียร์คนขับว่าซิ่งเลยซิ่งเลยจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นั้นซึ่งล่าสุดเพจทนายรัชพลสิริสาครได้เปิดประเด็นถึงเรื่องดังกล่าวว่าในแง่กฎหมายนั้นถือว่าผิดหรือไม่อย่างไรโดยระบุว่าประเด็นในเรื่องของน้องพริตตี้เชียร์คนขับว่าซิ่งเลยซิ่งเลยจะมีความผิดหรือไม่ส่วนใหญ่นักกฎหมายจะตอบแบบกลางๆอาจจะเป็นเพราะไม่แน่ใจว่าจะผิดหรือไม่ผิดแต่ผมมองแล้วยังไงก็ไม่ผิดในฐานตัวกลางผู้ใช้ผู้สนับสนุนหรือยุยงส่งเสริมหรอกเพราะคำว่าซิ่งมันไม่มีในพจนานุกรมเมื่อไม่มีในพจนานุกรมมันจึงไม่ได้มีความหมายใดๆตามหลักภาษาไทยดังนั้นการบอกซิ่งเลยซิ่งเลยซึ่งไม่ใช่การยุยงให้ขับรถเร็วส่วนการเกิดอุบัติเหตุมันเป็นความประมาทไม่ใช่การกระทำโดยเจตนาดังนั้นความผิดฐานยุยงให้กระทำผิดโดยประมาทมันไม่มีหรอกดังนั้นน้องพริตตี้คงไม่มีความผิดแต่อย่างใดส่วนญาติผู้เสียชีวิตคงต้องไปฟ้องเอากับญาติคนขับรถเพื่อเรียกค่าเสียหายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ